ลุงช่างคะหาผู้รับเหมายังไงไม่ให้โดนเทคะ
โอ้โหตอบตรงๆเลยนะครับไม่มีวิธีเพราะผู้รับเหมาเป็นมนุษย์ ผู้จ้างเจ้าของบ้านก็เป็นคนอะไรก็ตามที่เป็นคนกับคนนะครับพร้อมจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานั้นเปลี่ยนคำถามใหม่ พอจะมีวิธีไหนที่พอจะแบบลดการถูกเทลงได้ไหมครับตอนเลือกพอมีครับนั่นก็คือวิธีการเลือกอันแรกนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ญาติสนิทมิตรสหายเวลาเราก่อสร้างนะครับ มันจะต้องมีข้อโต้แย้ง ถ้าเป็นญาติเป็นเพื่อนสนิทเคยซี้กันเคยญาติกัน มันจะคุยยาก คำแนะนำที่สองก็คือว่า ทีนี้คุณต้องหานะครับอาจจะไม่รู้จากแหล่งไหนจากคนแนะนำจาก Facebook จากอะไรก็ได้แต่ต้องสกรีนอาจจะถามพยายามไปสืบค้นว่าเขาทำมานานหรือยังทำมามีปัญหาไหมเคยทำไหมมี reference ไหมแล้วถ้าดีที่สุดนะคุณเจอผู้รับเหมาแบบนี้แล้วอยู่ใกล้บ้านดีที่สุดเพราะอะไรค่าใช้จ่ายค่าเขาเรียกค่าดำเนินการจะถูกที่สุดแต่ว่ามันมีทางเลือกที่เพิ่มขึ้นมาให้อีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มันมี แพลตฟอร์มขึ้นมา มีคนกลางเข้ามา เนื่องจากเรามีปัญหาแบบนี้แหละก็มีแพลตฟอร์มขึ้นมาอย่างเช่น Beaverman Beaverman ก็เป็นแพลตฟอร์มถ้านึกไม่ออกว่าแพลตฟอร์มเป็นยังไงก็นึกถึง Agoda นึกถึง Grab เวลาคุณจองโรงแรมเวลาคุณสั่งอาหาร คล้ายๆแบบนี้ครับเขาเป็นคนกลาง เขาจะดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเขาก็ดูแลผู้รับเหมาด้วยคือดูแลสองฝ่ายนะครับและให้รักษาสัญญาและเป็นคนกลางที่จะดูแลตั้งแต่แบบตั้งแต่ BOQ ตั้งแต่สรรหาผู้รับเหมาจนกระทั่งการรับประกันเราก็สามารถเลือกใช้วิธีนี้ได้ไม่รู้หาใครก็ search คำว่า Beaverman จบ